เห็นเลขอะไรครับ เห็นเลขอะไรครับ
เห็นหนึ่งหนึ่งแปด
เห็นเลขหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปดหรือหนึ่งสามนี่แหละค่ะ
หนึ่งแปดหรือหนึ่งสามใช่ไหมครับ
ไหน
อืม
เห็นเห็นเลขแปดแล้วชัดมาก
เห็นอะไรยาย ยายเห็นอะไรครับ
สองสองเจ็ด
ยายเห็นตัวไหนยาย
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด เอาไปแล้ว เอาไปไหนยายสองสองเจ็ด
ยายถามยายยาย
ได้แล้วก็ไปเลยเนาะเออ
ยายเห็นบ่ขอเพิ่นเอาที่เรา
นี่
เลขอย่างยาย
สี่ห้า
สี่ห้า
จ้า
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยชี้หน่อย เดี๋ยวขอก็ใกล้
นี่เลขสี่นี่เลขห้า
นี่เลขสี่นี่เลขห้า
จ้านี่เลขสี่นี่เลขห้า
อ๋อ เลขสี่ห้ายังไม่ใหญ่
จ้าสองตัวแค่นี้เอง
แค่นี้เองสองตัว
ได้สองตัว
ได้ตัวเลขอะไรครับ
ได้ห้าห้าค่ะ
ห้าห้าเห็นตรงไหนครับ
นี่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งอ่ะ ตัวเลขอะไรฮะ
เก้าห้า
ห้าห้า
เลขอะไร
เอาชี้ชี้หน่อย อ๋อตรงนี้ ห้าห้า
เท่านี้เจ้าที่เจ้าทานเจ้าภูมิมาตรฐานที่คุณอาจารย์ใหม่ก็ดี คุณหลวงปู่น้อยก็ดี จง
แม่
พอสุขพอลาภจงมีสุขมีลาภในหัวหิน อาจจะสร้างโบสถ์สร้างวัดสร้างว่าศาลาก็เห็นจะพูดจะพัง กันไปหูไปเห็นใน ถูกดอกนี้ก็กันจะบอกอี เป็นตัวใดก็ให้ บอก แปดเก้าห้า
นั่น
เยอะ
หาที่สามวะ หาที่สาม
ห้าเลย
ห้าปิดไฟยังเห็นห้า ถ้าเปิดแล้วมันเป็นการแนม
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน ห้าศูนย์เลยแล้วน่ะ
นี่จะไหนเบิ้งเบิ้ง
เดี๋ยวมันบนนั้นสุด
ตัวเทิงเป็นอย่างแปดหรือศูนย์
แปด
แปด
ไม่หมดแล้ว
เอาละ
อ้าว
อันคือหาของเทื่องนั้น
เออนั่นนั่นนั่น
กลาง
นั่นตี
อืม
สอง ทำไมเลขมันเยอะ ไอโฟนมันจะชัด สอง
เป็นสอง
แปดกับสอง
ตาพันได้เลขอะไรตาพันชื่อตาพันใช่ไหมเนี่ยไม่เป็นไรฮะ
ครับครับ
อือหือ
ทูบเสียงทายได้
อืม
แปด เก้าห้า
แปดเก้าห้า
ครับ
ทูบเสียงทายนี้ได้แปดเก้าห้า
ครับ
ผมมองเมื่อกี้ได้ มันมีแค่สองตัว ตอนตอนที่ตามองเห็นเนี่ย เห็นสามตัวเลยใช่ไหม
เห็นสามตัว
อ๋อสามตัวได้แก่ตัวอะไรบ้าง
แปด
แปด
เก้า
เก้า
ห้า
ห้าอืมอ่า
ตรงนี้แต่ก่อนเป็นแปด
อ๋อ แต่ก่อนเป็นแปด
ไอตัวที่หายไปนี่ มันเป็นเก้า
เป็นเก้า
ไอตัวที่ล่างลงมานี่เป็นห้า
เป็นห้า
แต่ทำไมที่นี่มันเป็นสองนี่
อ้าว ทีนี้ตาบอกว่าเป็นเอาตัวไหนทีนี้
ตั้งแต่ตัวเดิมมันก็แปดเก้าห้านี่แหละ
แปดเก้าห้า
ครับ
อืม ที่เห็นล่ะตา
ที่เห็นหลังๆนี่เป็น เป็นแปดเป็นสองแล้วมั้งนี่
อ่า
เออเป็นแปดเป็นสอง
อ๋อ เอาเห็นหลังเนี่ยเป็นแปดสอง
ครับ
ตัวแรกเป็นเห็นเป็น
ตอนแรกเห็นแปดเป็นแปดเก้าห้า
อืม
หลังๆมานี่เป็นแปดสอง
เป็นแปดสองเนาะ
ครับ
โอเค